ค่ะเนี่ยค่ะ ต้น ฝรั่งนะคะ มีอาการใบ แห้ง ต้นแห้งนะคะเนี่ย เห็นไหม ใบนี่คือ แห้งจนแบบกรอบเลยแหละ เป็น นี่เลยนะคะ เป็นทั้งต้นเลยนะคะ สาเหตุจากอะไรไม่ทราบ <laughs> แต่ว่าก่อนหน้านี้คือไม่ได้รดน้ำอยู่3วันนะคะ ไม่รู้ว่าเกิดจากอาการขาดน้ำหรือเปล่า แต่ส่วนหนึ่งคิดว่า น่าจะเป็นมาจากการที่เขาให้ผลที่เยอะเกินไป เนื่องจากว่าฝรั่ง อันนี้เป็นพันธุ์กิมจูนะคะ ฝรั่งต้นนี้อายุยังน้อยอยู่ยังไม่ถึง1ปีนะคะ ปลูกมายังไม่ถึง1ปี แล้วก่อนหน้านี้เขาให้ผลเนี่ยเยอะดกมากเลยนะคะ ก็พยายาม เด็ด ออกไปบ้างแล้ว แต่ก็คือยังเก็บไว้เยอะอยู่ เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่า อันนี้เป็นการวินิจฉัยเองนะคะว่า เขา ให้ผลเยอะจน ไม่เพียงพอต่อการเลี้ยงตัวเองเห็นไหมคะ เนี่ยอาการเหมือนจะตายเลยนะคะ เนี่ยเห็นไหม ยังมีลูกหลงเหลือ ค้างอยู่เลยเนี่ย เห็นไหมคะ ลูกก็เหี่ยวตามไปด้วยนะคะ อันนี้ก็คือโหสุกแล้วแหละ ก็ไม่ได้เก็บมาทานนะคะ มันเหนียวค่ะ มันเหี่ยวจนมันเหนียวแล้วนะคะ เดี๋ยวค่อยตัด เพราะว่า คือที่บ้านเนี้ยนะคะ ปลูก ฝรั่งกิมจูอยู่2ต้น ต้นอีกต้นหนึ่งนะคะ ก็มีอาการแบบนี้เลย อาการคล้ายกันเลย ต้นนั้นเนี่ยให้ผลเยอะกว่าต้นนี้อีกนะคะ ให้เป็นแบบคือเยอะมาก แล้วก็มีอาการแบบนี้เลยนะคะ แล้วนุ่นก็ ใช้วิธีตัดแต่งกิ่งเร่งน้ำเร่งปุ๋ยนะคะ จน นะคะ เขาก็เป็นแบบเนี้ย เห็นไหม ก็กลับมาปกตินะคะ นี่คือต้นอีกต้นหนึ่ง คือมีอาการคล้ายต้นนู้นเลยนะคะ คือจะตายเหมือนต้นนู้นเลย เพราะนั้นนุ่นก็จะใช้วิธีเดียวกันนะคะ กับต้นนี้ เพราะว่าพอเราใช้วิธีนี้เราก็เห็นไหมว่า เขาก็ไม่ตายนะคะ ก็ออกมาแตกกิ่งก้านใบ เยอะเหมือนเดิมแล้วนะคะ <coughs> วิธีทำยังไงนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ วิธีทำยังไงนะคะ ก็ อันดับแรกเลยนะคะ เอาใบที่กรอบๆพวกนี้ออกให้หมด เอาใบออกให้หมด นะคะ ก็ใช้กรรไกรเนี่ยค่ะ ตัดแต่งใบออกให้หมดนะคะ ตอนนี้คือเอาใบออก หมดทั้งต้นแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นช่วงที่ ดีอย่างหนึ่งก็คือเราก็จะได้ตัดแต่งกิ่ง ที่มันไม่มีประโยชน์ออกไปนะคะ เราก็ลองดูนะคะ เช็คดูว่ากิ่งไหนที่มันดำๆแก่ๆเล็กๆเนี่ย ก็เด็ดออกไปเลย คือมันเป็นกิ่งที่มันตายแล้วนะคะ โอเค ระหว่างนี้ก็คือนุ่นตัดออกไปบางส่วนแล้วนะคะ ก็เลยหมดละ หลังจากนั้น พอเราเอาใบออกจนหมดแล้วนะคะ หลังจากนั้นหน้าที่ของเราก็คือ ให้น้ำให้ปุ๋ยเขา อัดน้ำอัดปุ๋ยนะคะ อัดปุ๋ยนี่ไม่ใช่ว่าให้ปุ๋ยทุกวันนะคะ ก็คือเราใส่ปุ๋ยให้เขานะคะ ซึ่งนุ่นจะใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยมูลค้างคาว ปุ๋ยมูลไส้เดือนเป็นต้นนะคะ ใส่เข้าไปก็อาจจะให้สัก1กำมือนะคะ แล้วก็รดน้ำเช้าเย็นเช้าเย็น เพื่อเร่งให้เขาแตกใบใหม่ออกมานะคะ แล้วเดี๋ยว เวลาผ่านไปน่าจะใช้เวลาประมาณสัก1เดือนนะคะ ที่เขาจะฟื้นตัวแล้วก็แตกใบใหม่ออกมานะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันนะคะ นี่นะคะ ปุ๋ย มูลค้างคาวอันนี้ก็จะให้เยอะหน่อย เพราะว่าต้องการ กระตุ้นช่วยเหลือเขานะ เป็นช่วงวิกฤตของเขานะคะ จริงๆใช้อีกสูตรหนึ่ง ก็ดีนะคะ ก็คือ เครื่องดื่มชูกำลัง นะคะ ผสมน้ำ ประมาณสัก2แก้วอ่ะ เป็นแบบเข้มข้นนะคะ เนี่ยช่วยได้ดีมาก แต่พอดีว่า อันนี้จะใช้ปุ๋ยวิธี ปุ๋ยนะคะ ก็ เทลงไป แล้วก็รดน้ำค่ะ นะคะ รดน้ำเช้าเย็น นะคะ แล้วก็รอดูผลกันนะคะ สวัสดีค่ะ ผ่านไปประมาณ 10 วันแล้วนะคะ หลังจากที่ เอาใบออกจนหมดมาดูนะคะ ผลเป็นอย่างไรเห็นไหมคะ แตกใบใหม่ออกมาแล้ว 10 วันผ่านไปนะคะ แตกใบอ่อนออกมา รอดตายแล้ว รอดตายแล้วนะคะ ต่อไปก็ บำรุงต้น เราก็จะออกผลให้เรานะคะ